สวัสดีค่ะชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวราศีตุลนะคะซึ่งราศีตุลนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณหรือถ้าใครทราบถึงลัคนาราศีก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะแม่หมอดูเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลสำหรับเดือนนี้มิถุนายนก็ดูในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักแต่ถ้าหน้าไพ่ออกมาแบบไหนแม่หมอก็จะทำนายไปตามหน้าไพ่นะคะแล้วก็ได้อธิษฐานจิตแทนชาวราศีตุลไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอ่อชาวราศีตุลนะคะเป็นคนที่มีความเก่งนะคะเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่ชอบที่จะเอ่อคือประมาณว่ามีความมั่นใจในตนเองเป็นคนสวยนะคะชาวราศีตุลนั้นมีดาวพระศุกร์เป็นตัวตนตนุรักษ์เป็นคนสวยมีความสามารถรักสวยรักงามแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานมีไหวพริบปฏิภาณมีเล่ห์เหลี่ยมมีเรื่องราวของ ความฉลาด มีคือหมายความว่าเล่ห์เหลี่ยมในการทำงานมีแบบเขาเรียกว่าไหวพริบปฏิญาปฏิภาณมีเลขกลเล่ห์เหลี่ยมแบบแบบประมาณว่าไม่ใช่ว่าเล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงอะไรพวกนี้หมายความว่าเป็นคนที่มีความคิดในการที่จะ ใช้วิธีการแก้ไขในให้ปัญหาได้ผ่านพ้นเป็นคนที่บริหารจัดการในเรื่องของการงานได้ดีนะคะมีการแก้ปัญหาในเรื่องของการงานได้ผ่านพ้นและก็เป็นคนที่ชอบทำงานด้วยนะคะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำด้วยและก็เป็นคนรักสวยรักงามด้วยนะคะนิสัยก็เป็นคนชอบความสนุกสนานชอบความบันเทิงนะคะชาวราศีตุล หรือลัคนาราศีตุลนะคะเป็นคนหล่อด้วยนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี ซึ่งก็ถ้าเป็นคู่ครองจริงๆของชาวราศี ตุลนั้นตามโหราศาสตร์นะคะก็เป็นลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นดาวอังคารเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเป็นคนที่มีลักษณะของความที่ แต่ว่าอาจจะเป็นราศีอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าเรามาดูกันต่อไปนะคะชาวราศี ตุลในช่วงจังหวะของเดือนมิถุนายนนี้จะได้พบเจอคู่ครองที่แท้จริงอาจได้พบเจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีคู่บุพเพ สันนิวาสที่อาจจะมีการที่มาจากอดีตชาติที่เคยทำบุญทำ สิ่งดีๆกันไว้จะมาเจอเจอกันจะได้พบเจอความรักที่แท้จริงมีความจริงจังจริงใจให้กันสำหรับชาวราศีตุลในช่วงจังหวะของ ปีนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็จะได้พบเจอบางคนบางท่านได้พบเจอแล้วหรือบางคนบางท่านกำลังจะพบเจอนะคะแล้วสำหรับบางคนบางท่านนั้นก็มีเรื่องราวของความผิดหวังในเรื่องของความรักอาจจะเสียใจอาจจะถูกแทงข้างหลังถูกเพื่อนหักหลังในเรื่องของการงานในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างถูกเพื่อนแทงข้างหลังอาจจะเป็นเรื่องของความรักอาจจะเป็นเรื่องของการงานมีการที่ทรยศหักหลังแทงข้างหลังคนชาวราศีตุลระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอาจจะมีการที่เจ็บป่วยด้านด้านหลังด้านไขสันหลังไขข้ออะไรพวกนี้นะคะอาจจะปวดเอวปวดหลัง หรือว่าตามไขข้อเส้นประสาทอะไรพวกนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะชาวราศีตุลในช่วงจังหวะนี้เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพอริแล้วก็เป็นสัจจะเข้าสู่เรือนมรณะซึ่งมรณะก็อริมันก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะสัจจะก็หมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วก็มรณะหมายถึงการจบการจากการพลัดพรากการสูญเสียการเจ็บป่วยก็เป็นลักษณะที่ว่าดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนมรณะอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นในให้ระมัดระวังสำหรับปีนี้ชาวราศีตุลในกรณีพิเศษคือหนึ่งความเจ็บป่วยสองอาจจะมีเพื่อนพี่น้องแทงข้างหลังนะคะหรืออาจจะมีเรื่องราวของความเจ็บป่วย หรืออาจจะมีเรื่องราวของปัญหาอุปสรรคกับพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะมีการแทงข้างหลัง ซึ่งดาวพฤหัสบดีได้เข้าสู่เรือนมรณะตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดแล้วนะคะไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มซึ่งดาวมฤตยูก็เป็นดาวอภัยอาเพศเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องของการพลิกโผพลิกผันก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีเรื่องที่ราวที่ดีๆก็สามารถเกิดขึ้นได้บางคนอาจจะได้รับมรดกนะคะแต่สำหรับไพ่ใบนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะคะ แต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคนบางคนนะคะเพราะว่าบางคนนั้นก็มีบุญบารมีเขามีวาสนาเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองเขาจะแคล้วคลาดนะคะเขาจะไม่เจอเจอถ้าเมื่อถึงจุดที่วิกฤตจริงๆก็อาจจะพ้นจากวิกฤตตรงนั้นก็ได้เพราะว่าบางคนบางท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองอยู่นะคะแล้วก็ชาวราศีตุลในช่วงของปีนี้จะก่อเกิดเรื่องของการที่สามารถหาเงินก้อนได้นะคะเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนกันเลยทีเดียวมีความสามารถได้เงินมาจากการทำงาน จากการที่ริเริ่มทำงานลงทุนทำธุรกิจก็จะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนกันเลยทีเดียวนะคะชาวราศีตุลนะคะ เอ่อแล้วก็ชาวราศีตุลนั้นนะคะบางคนบางท่านก็ได้จะได้พบเจอกับความรักเอ่อที่เป็นความรักที่ มีความจริงจังจริงใจเข้ามาสู่ชีวิตคนคนนี้เป็นสุภาพบุรุษเป็นคนธาตุน้ำเป็นคนที่มีความอ่อนโยนอ่อนหวานเป็นคนที่อาจจะมีความเจ้าชู้หน่อยๆมีเสน่ห์นะคะแต่ว่าบางทีก็ก็เป็นคนที่จริงใจให้กับเราก็ได้เป็นคู่แท้ของเราก็ได้สำหรับบางคนบางท่านชาวราศีตุลนะคะเป็นคนที่จะเป็นคนชาวธาตุน้ำก็ได้เข้ามาสู่ชีวิตของชาวราศีตุลนะคะแล้วชาวราศีตุลบางคนบางท่านนั้นยังมีความหวังนะคะหวังในบางสิ่งบางอย่างอยู่บางคนหวังในเรื่องของการที่จะได้พบเจอความรักคนที่ยังไม่มีความรักคนที่ได้ไม่ไม่มีคู่ครองคนที่ยังไม่มีคนรักอาจจะได้พบเจอนะคะยังมีความหวังอยู่นะคะความหวังนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยหรือบางคนบางท่านมีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็หวังจะให้เรื่องราวนั้นได้จบปัญหาไปแต่ว่าต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการที่จะให้มันจบสิ้นไปนะคะแต่สำหรับชาวราศีตุลก็จะสมหวังและก็จะได้ดังหวังนะคะแม้เรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่อนาคตข้างหน้าความหวังของชาวราศีตุลก็จะสมหวังสมตามปรารถนาแต่ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะหรือบางคนบางท่านอาจจะต้องการงานให้งานของตัวเองมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้ามีความที่จะเจริญเติบโตก็ต้องใช้เวลานะนี่แต่ความหวังของชาวราศีตุลมีแน่นอนนะคะ เออ แล้วชาวราศีตุลนั้นบางคนบางท่านในเรื่องราววัฏจักรของชีวิตในปีนี้นับตั้งแต่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเรื่องราวที่ดีที่อาจจะได้เจอเจอความรักที่ดีได้เจอเจอกับเรื่องราวจาก กงล้อมหาสมบัติอาจได้โชคได้ลาภได้เงินทองได้ทรัพย์สินที่ดินมรดกก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีตุลนะคะ กงล้อมหาสมบัติเกิดขึ้นแล้วคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็จะได้สมบัติจะได้เงินทองจะได้ทรัพย์สินมรดกที่ดินอาจจะได้หาสังหาริมทรัพย์ได้เจอความรักที่ดีๆสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นแล้วความที่ไม่ดีมันจะหมุนเวียนผ่านไปแล้วสิ่งดีๆก็จะหมุนเวียนกลับมาสำหรับปีนี้ชาวราศีตุลนะคะก็ขอให้มีกำลังใจมีพลังในการต่อสู้ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปนะคะ เอ่อ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะสำหรับงานบางงานนั้นก็รู้สึกว่ามัน ต้องต่อสู้ต้องพยายามต้องฝ่าฟันต้องใช้พลังพิเศษในการที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในเรื่องราวบางอย่างของการงานให้มันได้ราบรื่นนะคะบางคนบางท่านยังมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้อยู่นะคะก็เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆที่ดีมันก็จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะความหวังของชาวราศีตุลมีแน่นอนแต่ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็จะสมหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินแล้วคุณก็จะได้พบสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะออกไปศัตรูก็จะแพ้พ่ายนะคะบางคนบางท่านนั้นนะคะจะเจอเจอกับความรักที่แท้จริงแล้วได้แต่งงานมีครอบครัวมีความสุขมีลูกมีหลานเข้ามาสู่ชีวิตนะคะแล้วก็บางคนบางท่านกิจการแม่หมอบอกแล้วว่าบางคนบางท่านนะคะ สำหรับความหวังที่หวังไว้นะจะเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนหรือ เรื่องของมรดกจะได้แน่นอนนะคะสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตของชาวราศีตุลแล้วนะคะนับแต่นี้เป็นต้นไปก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ
Don't forget, I'm the only one you love.